เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปที่ความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กหน่อยนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับรองผบตรนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนะบิ๊กโจ๊กนะเปิดตัวทีมกฎหมาย
ค่ะ ทั้งวัน
นำโดยทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะอันนี้
เดชาอ่ะขอขออภัยขอทนายอนันต์ชัย
ฉายาทนายกระดูกเหล็กนะครับได้มาจากปีสองห้าห้าหนึ่งนะทำคดีผู้มีอิทธิพลแล้วก็โดนคนร้ายใช้มีดสปาร์ต้าฟันหัวเลยนะที่ศาลอาญาก็ก็ได้ได้ฉายา
ค่ะ ได้ฉายาทนายกระดูกเหล็ก
อ่ะฉายากระดูกเหล็กนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
สรุปประเด็นนะครับเมื่อวานเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยโอ้โหแต่ว่าบิ๊กโจ๊กนี่แกเปิดแนวรบด้านการสื่อสารเต็มรูปแบบเลยนะ
ก็คือเต็มที่นะคะ เหมือนเปิดหน้าสู้
อ่ะก็ต้อง
แล้วก็เดินสายตลอดทั้งวันด้วยเมื่อวาน สองวันที่ผ่านมาเดินสายตลอดทั้งวันนะคะ
ต้องแต่เช้ากลางวันเย็นน่ะแหละแถลงข่าวหมดเลยนะครับสรุปประเด็นก็คือว่าในส่วนของทีมทนายเนี่ยเขาจะแบ่งทีมออกเป็นสองทีม
ค่ะ ค่ะ
ทีมแรกเนี่ยจะดูแลคดีของบิ๊กโจ๊กโดยตรงนะก็จะมาไล่เช็คบิลทีมบุคคลบ้านพัก
ค่ะ
ที่ซอยวิภาวดีหกสิบแล้วก็เคลียร์ความบริสุทธิ์ให้บิ๊กโจ๊กแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยทีมทนายเนี่ยจะไปสู้คดีให้ตำรวจที่เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊ก
ค่ะ ค่ะ
ที่โดนหมายจับแปดคนแต่ว่าสถานะล่าสุดเมื่อวานผบตรเนี่ยเขาทิ้งทวนนะใช่ไหมเซ็นคำสั่งเด้งฟ้าผ่าแปดนายตำรวจ
ค่ะ ใช่
ไปช่วยราชการสบกตลใช่ไหมขาดจากตำแหน่งเดิม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะเมื่อวานเห็นว่าทนายอนันต์ชัยแกเปลี่ยนฉายาบิ๊กโจ๊กด้วยใช่ไหม
ใช่ เปลี่ยนจากโจ๊กหวานเจี๊ยบ บอกว่าไม่มีอีกแล้วนะคะ กลายเป็นโจ๊กอัคนีแทน
ไอ้ความหมายของโจ๊กอัคนีนี่คือ
ก็คือ
จะจะจะประมาณว่าเป็นเป็นเพลิงที่เผาไหม้ทุกอย่างที่ขวางหน้าจะจะไม่มีคำว่าหวานเจี๊ยบอีกต่อไปแล้วนะครับก็
อะไรอะไรประมาณนั้น
สรุปนะครับเมื่อวานเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยให้สัมภาษณ์ในหลายช่วงอย่างที่เกริ่นไว้นะครับสรุปว่ามีสามประเด็นสำคัญนะครับในส่วนประเด็นแรกเนี่ยบิ๊กโจ๊กนะบอกว่าส่วนส่วนตัวผมเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้คิดอาฆาตแค้นใครแต่ว่ารู้หมดว่าใครสั่งค้นบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ายังไม่อยากทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วก็ยืนยันว่ามีข้อมูลลับถ้าเกิดเปิดเมื่อไหร่เนี่ยตายยกลัง
ค่ะ อืม น่ะ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยให้เริ่มกินพารากันได้แล้วเขาจริงๆเขาไม่ได้บอกตายยกลังหรอกเขาบอกตายกันหมด
<chuckles> ค่ะ
<laughs>
ตายกันหมด ก็ต้องตายยกลังนั่นแหละถูกแล้วค่ะพี่
อ่ะไอ้นั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเนี่ยบิ๊กโจ๊กยืนยันนะครับว่าไม่ได้สนใจเรื่องการแต่งตั้งผบตรคนใหม่นะเพราะว่าตัวเองเนี่ยยังเหลืออายุราชการอีกหลายปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จึงไม่จำเป็นต้องเป็นผบตรในตอนนี้เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยท่านเกิดสองห้าหนึ่งสามนะเกษียณ
ก็อายุราชการเหลือประมาณสักแปดปีได้
สองห้าเจ็ดสี่
ค่ะ
อ่ะนะครับแล้วก็ประเด็นที่สามนะครับบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ยอมรับนะอ่ะอูอันนี้ก็วงการสื่อก็ร้อนไปเลยนะจุ๊บ
ค่ะ
ยอมรับว่าให้เงินนักข่าวบางสำนักจริงนะ
อืม
ควักให้ครั้งละครั้งละหมื่นเป็นน้ำใจนะไม่ใช่ติดสินบนเป็นสินน้ำใจ
จ้ะ อืม
แล้วก็แถมบอกว่าใช้เงินส่วนตัวเนี่ยเลี้ยงข้าวลูกน้องด้วย
ค่ะ
เดือนละ สองแสนห้าหมื่น นะเป็นเงินถูกกฎหมายถ้าเกิดว่าตำรวจจะดำเนินคดีกับผู้สื่อข่าวเนี่ยทีมทนายเนี่ยก็พร้อมช่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สู้คดีนะอ่ะก็
ก็ให้เป็นรายบุคคล
อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวเมื่อวานเนี่ยตอนช่วงเย็นเนี่ยองค์กรสื่อเจ็ดองค์กรเนี่ยก็ประชุมด่วนเลยนะว่าจะตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะแต่ว่าถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยก็คือก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าเออมันต้องอยู่ที่ต้นสังกัดนะ
อ่าก็จะมีให้เป็นรายบุคคล ค่ะ ใช่ว่าต้นสังกัดจะมีการออก
อืม
action อย่างไรบ้างนะคะก็
อืม
หลังจาก ในในตอนที่แถลงกับทนายอนันต์ชัย
ครับ
ก็มีผู้สื่อข่าวถามบิ๊กโจ๊กถึงการแต่งตั้งผบตร
อืม
บิ๊กโจ๊กก็ แสดงความยินดีนะคะกับทางบิ๊กต่อแล้วก็พูดว่าผมก็ทำงานร่วมกันได้ไม่มีปัญหา
ครับก็เมื่อวานนะแต่ว่ามีประเด็นที่ทนายอนันต์ชัยเขาทิ้งท้ายไว้นะเขาเขาบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ค่ะ ใช่สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้หรือหรือสัปดาห์หน้าอ่ะสัปดาห์หน้านะ
สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าอ่ะเพราะสัปดาห์นี้จะถึงวันศุกร์ละอ่ะ
เดี๋ยวมีบิ๊กเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็เอ่อ ให้เตือนนะครับว่าว่าใครที่ขวางเนี่ยระวังจะโดนเอาคืนทั้งหมดนะเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่าบิ๊กเซอร์ไพรส์จะเป็นยังไงนะถ้าเกิดว่าเรามาวิเคราะห์บิ๊กโจ๊กเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้บิ๊กโจ๊กที่เปิดตัวทนายอนันต์ชัยเนี่ยนะ จุ๊บว่าเป็นแค่การป้องกันตัวหรือว่าเตรียมที่จะสวนกลับฝ่ายตรงข้าม
ก็ณตอนนี้ถ้าถามนะคะในมุมมองของจุ๊บนะ จุ๊บมองว่า อารมณ์ ไม่ถึงกับจะ
อืม
สู้เต็มที่เพราะอย่าลืมว่าถ้าสู้กันเปิดหน้าสู้เต็มที่เต็มระบบแล้วก็คือ
ครับ
ตายทั้งคณะ
ตายกลังนะ
อืม
เพราะว่าต่างคนต่างก็กุมความลับ
เอาจริง ก็ ใช่
ของอีกฝ่ายหนึ่งไว้ใช่ไหม
ใช่มันก็คือการทุบหม้อข้าวตัวเองนั่นแหละ
อืม
ณวันนี้คาดว่าน่าจะเป็นการเหมือนหยั่งเสียงมากกว่า
ครับ
ว่าถ้าเขาจะเปิดหน้าสู้เต็มที่เขามีทีมทนายอย่างน้อยละมันการป้องกันตัวเอง
อืม
เพราะว่าเขาก็สามารถที่จะสู้ได้ในสิทธิ์ทั้งทางบิ๊กโจ๊กเองแล้วก็ลูกน้องอีกทั้งแปดคนเขาก็ยังสามารถสู้ได้ในตามหลักกฎหมาย ที่ศาลก็ยังไม่ได้ตัดสินนะคะแต่ถ้าเกิดว่าจะเปิดหน้าสู้กันเต็มที่นั่นหมายความว่าคุณพร้อม ที่จะแหลกกันไปข้างนึง แล้วถ้าระดับนายพลสู้กันพี่ว่าคนที่ตายจะเป็นนายพลหรือว่าจะเป็นระดับลูกน้อง
พี่ว่าไอ้สัญญาณสำคัญเนี่ยมันต้องดูสัปดาห์หน้าเรื่องบิ๊กเซอร์ไพรส์
ค่ะ
ว่าเขาจะหงายไพ่ออกมาเป็นไพ่ใบไหน
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นไพ่ตายหรือว่า ไพ่แบบพิฆาตเนี่ยแสดงว่าสู้กันยาวแน่นอนเพราะว่าอย่าลืมว่าที่ผ่านมาทนายอนันต์ชัยเนี่ยทนายกระดูกเหล็กเนี่ย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เขาก็อยู่ในสายแบบสายเหี่ยวนะ
ค่ะ
เอ่อรับทำคดีให้ท่านเสรีพิสุทธิ์นะหรือว่าให้คุณชูวิทย์
อ่า
หลายๆคดีนะเขาเขาไม่ใช่สายประนีประนอมนะเขาเขาฟ้องแล้วเขาฟ้องแหลกเลยอ่ะเดี๋ยวเราเราดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าจะแค่ป้องกันตัวหรือว่าจะออกอาวุธสวน
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
นะบิ๊กโจ๊กนะอ่ะวันนี้
รอกันสัปดาห์หน้าติดตามได้ทาง
อ่ะ
Dailynews
อ่ะ